สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานดอกลีลาวดีแบบใหม่นะคะ ริบบิ้นสีขาวเราจะตัดอยู่ที่ 40 เซนติเมตร เส้นสั้นตัดอยู่ที่ 15 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เราจะมาขึ้นฐาน 4 พับลงให้ได้ 10 เซนติเมตร เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 จากนั้นเราก็ใส่เหรียญ พับเส้นบนลงมา เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 แล้วก็เส้นที่ 4 จากนั้นเราก็พลิกกลับด้าน เราก็จะสอดเส้นสั้นล็อกเหรียญรอบที่ 2 เสร็จแล้วเราก็กดบีบให้แน่น แล้วก็พลิกกลับด้านมา เราจะมาทำฐานสี่มุม เราจะเริ่มมุมนี้ก่อน จับริบบิ้นบิดในลักษณะนี้ โค้งปลายแหลมเข้ามา ทำเหมือนกันค่ะ บิด โค้งปลายแหลม แล้วเราก็สอด จากนั้นเราก็จะเอาเส้นสีเหลืองเข้ามาสอดด้านหลัง ให้ครบทั้ง 4 เส้น แบบนี้ เส้นสีเหลืองทุกคนจะตัดแค่12เซนติเมตรก็ได้นะคะ อันนี้เราตัดมาเผื่อ เสร็จแล้วนะคะเราก็จับ ริบบิ้นคู่นี้หลบมาอย่างนี้ แล้วเราก็จับคู่นี้ มาในลักษณะนี้ แล้วก็จับเส้นสีเหลืองบิดคว่ำลง สอดเข้ามุมนี้ ต่อไปเส้นสีขาวจับ ยืดตรง บิดโค้งเข้ามาสอดบนเส้นสีเหลืองที่เราสอดครั้งแรก นี้ ต่อไปคู่ที่สองเราก็จับคู่นี้หลบมา จับคู่ที่สองบิดมาด้านขวา จับเส้นสีเหลืองโค้งบิดเข้ามา แล้วเราก็สอด ต่อไปเส้นสีขาว โค้งเข้ามาสอด เราก็ใช้นิ้วโป้งกดไว้นะคะเมื่อเราดึงมาแบบนี้แล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งกดไว้ ก็โค้งปลายเข้ามาสอด จากนั้นเราก็พลิกกลับมาตัดเส้นสีเหลืองออกนะคะ เส้นสีเหลืองเราจะใช้ในดอกต่อไปก็ได้ค่ะ เราไม่ได้ทิ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาเราก็จะมาทำกลีบสุดท้ายนะคะ เราก็จับกลีบบน บิดเข้ามาด้านในสอดใต้ฐาน แบบนี้ แล้วก็บิดปลายในลักษณะนี้เราก็สอด ต่อไปทำเหมือนกันค่ะบิด เข้ามาด้านในแล้วก็ลอดใต้ฐาน บิดปลายแล้วเราก็สอด เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตัด ริบบิ้นที่เหลือที่ยาวเราสามารถใช้ในดอกต่อไปได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะดอกลีลาวดีแบบใหม่ สีนี้ก็สวย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ